Move slow.
สวัสดีครับพบกับผมเอสลูกผู้ชายขายฟอร์ดที่ปรึกษาการขายฟอร์ด Rungcharoen พลัสสาขาบางนาวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาพบกับ Ford Ranger Raptor X นะครับกับ Ford Ranger Raptor X คันนี้นะครับเป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษ สวยงามกับสติกเกอร์ที่เราเรียกกันว่า Overtop นะครับกับความสวยงามเหล่านี้ครับ เพิ่มเติมไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยแต่ใส่ใจในรายละเอียด เราเริ่มต้นจากขุมพลังที่ยังใช้ของ Raptor X คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ4สูบ 2.0 ลิตร bi-turbo นะครับ 213 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ก็ยังเป็นขุมพลังเดิมที่ยังอยู่ใน Raptor X กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดลูกเดิมที่มั่นใจได้ในความสนุกสนาน แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ แต่รายละเอียด detail ภายนอกนะครับ บอกเลยสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาไม่ธรรมดาเลยกับสติกเกอร์ Overtop อันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า ไม่ใช่แค่สติกเกอร์เรียบๆนะครับ มันยังเป็น texture ให้เราสัมผัสได้นะครับ มีความต่างกับสีดำกับเส้นสีแดงอันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามและใส่ใจในรายละเอียดการตกแต่งอันนี้มากนะครับ กระจังหน้าที่เพิ่มเติมเข้ามาก็ยังเป็น FORD ที่แข็งแรงแล้วก็เป็น3มิติสวยงามนะครับ ในสไตล์ Ranger Raptor เลย ไฟหน้าก็ยังคงเป็น Bi LED นะครับ Daytime Running Light เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไฟหน้าดูแตกต่างออกไปนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่านี่ สติกเกอร์นะครับ ที่จะทำให้ตาของไฟหน้าเนี่ยดูสวยและสปอร์ตมากขึ้น กับกระจังหน้าด้านล่างนะครับกันชนด้านล่างเนี่ยก็ยังให้สีดำแต่ตัดด้วยสีออกเป็นสีบรอนซ์นะครับ ให้ความหรูหราเหล็ก แข็งกันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ยังให้ความแข็งแรงเหมือนเดิมแต่หูลากเห็นไหม สีแดงครับให้ความสปอร์ตมากขึ้น ไฟตัดหมอกก็ยังคงเป็นไฟ LED นะครับผมก็ยังคงความเป็น Raptor เหมือนเดิมนะครับ ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นมาก็ช่วงล่างเป็น Fox Racing คุณผู้ชมรู้ทราบดีอยู่แล้วว่าคุณภาพของ Fox Racing นั้นเป็นอย่างไรนะครับ ระบบ monotube อันนี้นะครับ กับยางคุณภาพเทพแบบนี้ BF Goodrich KO2 แต่ว่าล้อแม็กเห็นไหมฮะ ให้ความสปอร์ตสีดำสวยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าแค่ล้อกับยางนี่ก็เหลือเหนือชั้นแล้ว กับสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ บันไดข้าง บันไดข้างนะครับ ออกแบบสวยงามแล้วก็ยังเป็นวัสดุที่เป็นพ่นทรายนะครับ ให้กับเวลาที่เราเหยียบเนี่ย มันจะเกาะเราได้ดี แล้วก็แข็งแรงใช้งานได้จริงมากๆนะครับ แล้วก็สวยงามที่สำคัญทำความสะอาดง่ายนะครับ เพราะว่าเราฉีดน้ำเนี่ย ขี้ดินต่างๆเนี่ยมันจะร่วงง่ายมากเลยกับวัสดุที่เคลือบให้เป็นผิวทรายถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างก็ยังเป็นสีดำแก้มข้างก็ยังสีดำอยู่นะครับ ฝังไฟเลี้ยวไว้ที่กระจกนะครับผมก็ยังคงเป็น Raptor แต่เพิ่มความสวยด้วยนี่ครับ สติกเกอร์แบบนี้นะ ผมบอกถ้าคุณผู้ชม ได้ใช้ Raptor คันนี้นะครับสติกเกอร์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีคุณภาพและใส่ใจมากๆ ไม่ใช่เรียบๆนะฮะสวยมันจะคล้ายๆ Kevlar เลยคุณผู้ชมดู เห็นไหมฮะเนี่ยจับเข้าไปเราสัมผัสได้เลยนะครับ สวยงามนะครับผม สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจาก Raptor ธรรมดานะครับ Raptor X ตัวนี้ไม่ใช่แค่สติกเกอร์นี่ roll bar roll bar อันนี้นะครับ ใช้งานได้แข็งแรงแล้วก็ยังฝังไฟเบรกดวงที่ 3 ไว้เห็นไหมฮะไว้ใน roll bar เลยนะครับ ก็ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียว ไม่ได้แค่สปอร์ตอย่างเดียวนะครับ แต่ยังให้ในการใช้งานได้อเนกประสงค์ได้ด้วยนะครับ สวยงามเลย ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็ยังคงเป็นหลอดไฮโดรเจนเหมือนเดิมยังคงความเป็น Ranger Raptor เหมือนเดิมนะครับ สวยงามด้วยฟอนต์ Ranger กับ Raptor เห็นไหมฮะสติกเกอร์ที่เราเรียกกันว่า Over Top นะครับ ก็ลากยาวมาถึงฝาท้ายเลย แต่สิ่งที่ทำให้ Raptor คันนี้สวยงามกับสีบรอนซ์แล้วเข้าลงตัวมากก็คือโลโก้ Ford เห็นไหมครับ ปกติโลโก้ Ford จะเป็นสีน้ำเงินถูกไหมตัวนี้จะออกเป็นสีดำนะครับ ให้ความกลมกลืนกับสีเทาแลมโบคันนี้กับสติกเกอร์แบบนี้ลงตัวมากนะครับ กันชนด้านหลังก็มีเตือนกันชนให้เห็นไหมเตือนกันชนแล้วก็หูข้างหน้าจะเป็นสีแดงแต่ข้างหลังเนี่ยหูลากจะเป็นสีดำนะครับ ก็จะให้ความลงตัวกับกันชนหลังได้ดีนะครับ ออกแบบมาได้ลงตัวนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมสำหรับ Raptor X นะครับไม่ได้มาก และก็ไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ว่าให้ในสิ่งที่คุณผู้ชมได้ใช้งานได้จริง อย่างเช่น roll bar นะครับ ความสวยในเรื่องของสติกเกอร์ตกแต่งให้ดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็กันชนบันไดข้างคันนี้นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าภายในมีเทคโนโลยีอะไรช่วยเหลือการขับขี่อะไรบ้างไหมหรือว่าเน้นดิบเน้นลุย แล้วก็เพิ่มเติมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนด้านภายในของ Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับ ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอันดับแรกเลยที่เราจะเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือด้านหน้าจะเห็นเลยนะครับว่าลายด้ายเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะครับ ด้ายกับสีแดงเบาะ Alcantara ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยทุกอย่างจะเย็บด้วยด้ายสีแดงทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมนี่คือความเปลี่ยนแปลงแรกที่ทำให้รถเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์จากสีฟ้าพอเป็นสีแดงก็ให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็พวงมาลัยที่ผมจับอยู่เห็นไหมครับ Raptor X เนี่ยจะฉูดฉาดด้วยด้ายที่เป็นสีแดงนะครับนี่พวงมาลัยหนังแล้วก็ตัวนี้ center เห็นไหมครับ บอกตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยว่าเอียงมากน้อยอยู่และตำแหน่งไหนเห็นไหมก็ยังเป็นสีแดงนะครับ ในเรื่องของพวงมาลัยเด่นอยู่แล้วคุณผู้ชมทราบดีแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยผมบอกเลยนะครับสำหรับ Raptor X เนี่ยถูกออกแบบมาให้กับสายลุย เขามีให้แค่ control มาให้นะครับ เรามี cruise control มาให้แต่ Adaptive Cruise Control เราไม่มีมาให้นะครับกับ Raptor X คันนี้แล้วก็ให้ความมันในการขับขี่ด้วย Paddle Shift นะครับ ตัว Paddle Shift เนี่ยสวยนะดีไซน์สวยแล้วก็ยังใช้เขาเรียกว่าคุณภาพของงานได้ดีมากๆนะครับ มี Paddle Shift มาให้สนุกสนานนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมฮะขาดไม่ได้ Two High Four High Four Low มีมาให้กับระบบขับเคลื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบขึ้นลงตัวนี้นะครับ เวลาเราลงทางลาดชันเนี่ย ตัวนี้ระบบ Hill Descent Control ก็ยังมีมาให้ ในเรื่องของความสบายนะครับ ภายในก็บอกเลยครับ Raptor X คันนี้ก็ยังคงให้ความกว้างขวางเหมือนเดิมมองง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Headroom Legroom หรือว่าทัศนวิสัยในการมองเนี่ยผมบอกเลยว่าใช้ได้นะครับยังกว้างขวางเหมือนเดิมยังไม่เคยเสียตำแหน่งจากความสบายนะครับ ภายในที่กว้างที่มองง่ายว่า Raptor X ไม่เคยด้อยลงไปในเรื่องของความหรูหราสปอร์ตเลย หนังที่ให้มานะครับ ต้องบอกเลยว่าคุณภาพหนังดีมากๆพวงมาลัยดีมากๆ ภายในถือว่าลงตัวที่สุดแล้ว แล้วก็ส่วนออปชันที่ให้มากระจกก็ยังเป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็ทุกอย่างก็มีกระจกนะฮะไฟในห้องโดยสารทุกอย่างยังครบเครื่องนะครับ แล้วก็นี่เวลาเราจะสั่งงานด้วยเสียงเห็นไหมมีไมค์คอยฟังเสียง เราสั่งงานให้จอทัชสกรีนทำตามที่เราต้องการนะครับ ก็โดยรวมจากภายในและความเปลี่ยนแปลงของ Ford Raptor X คันนี้ ก็ทำให้อารมณ์เนี่ยรู้สึกว่าสปอร์ตมากขึ้นนะครับ น่าใช้ น่าขับมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ได้ทิ้งความหรูหราไปแต่อย่างใดเลย เดี๋ยวเราจะไปสรุปกันนะครับว่าในภาพรวมของเจ้า Raptor X เนี่ยเป็นอย่างไรครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับภาพรวมของ Ford Raptor X คันนี้นะครับ ในราคาค่าตัว 1,739,000 สีแลมโบสีพิเศษแบบนี้ แล้วก็เทคโนโลยีที่ให้มาพอสมควรกับความสวยที่ลงตัวแบบสปอร์ตแบบนี้ แล้วก็สติกเกอร์ที่ให้อารมณ์สปอร์ตมากขึ้นทำให้คุณผู้ชมที่ได้มาใช้ที่ได้มาสัมผัสตัวจริง แล้วก็ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ หมดเวลาของผมเอสลูกผู้ชายขายฟอร์ดที่ปรึกษาการขายฟอร์ด Rungcharoen พลัสสาขาบางนา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องฟอร์ด Rungcharoen พลัส กับช่องฟอร์ดออโต้เอ็กกันด้วย คลิปหน้ามีอะไรดีๆ อะไรเด็ดๆ ติดตามนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของเอสแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ